สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ bio สักนิดนึงนะครับ คือ bio เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมองข้ามกันว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ นอกจากที่เราจะปลดประวัติแล้วได้ของเนี่ยนะครับ มันมีอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจก็คือว่า ตัวละครบางตัวละครนะครับ มันมี bio พิเศษนะครับ หรือว่า bio ที่มากกว่า3 bio แรกเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ bio ที่มีปกตินะครับ มีแจกทอง ชิ้นส่วนแล้วก็หยกนะครับ บางตัวละครเนี่ยก็จะแจกม้าดำนะครับ อย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ
俺の火僕が笛を吹いているのが見えないのか。海の向こうで俺を
ตัวนี้นะครับ ตัวละครพิเศษนะครับ ตัวนี้ได้ม้าดำนะครับ ที่ bio ด้วย แต่ว่าผมรับไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวต้นไม้นี่
私に何か願っても無駄だ。
ระดับ R ก็มีนะครับระดับ R รู้สึกจะเป็นในตัว ตัวไหนนะ ตัวกระต่าย ซึ่งซื้อในศาลเจ้านะฮะ เดี๋ยวนะ ผมทำกระต่ายหายไปหรือยังวะ <laughs> กระต่ายผมน่าจะหายไปแล้วนะทุกคน
あら、そこにいるあな
น่าจะหายไปแล้วนะฮะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยไง ก็คือเอามาแค่ปลดประวัติเฉยๆ ก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าจะต้องเก็บเอาไว้ สงสัยหายไปแล้วนะทุกคน ครับ ช่างไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ แต่ว่าประเด็นหลักๆของคลิปนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีตัวพิเศษนะครับ ไม่เชิงพิเศษหรอก มีตัวที่ bio เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ชูเทนเห็นไหม ซึ่งมันจะมี bio ตรงนี้มาเสริมเข้าไปนะครับ ซึ่ง bio เนี้ยมันเป็นเหมือนกับเอฟเฟกต์พวก skill หรือตัวละครที่เสริมเข้ามาทำให้เพิ่มความสวยความงามมากขึ้นนะครับ อย่างดูวันนี้ เห็นปะ ดูท่า ถ้าเกิดเป็นท่าปกติก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ๋อ นี่ก็ใช้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไฟข้างล่าง นี่ไง เห็นปะ ไฟข้างล่างมันต่างออกไปนะครับ ถ้าใช้ความสามารถอันนี้ปุ๊บเนี่ย ใส่เข้าไปเอฟเฟกต์จะมีแบบนี้นะครับ ดูเท่ขึ้น เห็นปะ อันนี้ดู อันนี้คืออะไร อ๋อ วงไฟปะ น่าจะเป็นวงไฟนะครับ วงไฟจริงด้วยนะครับ วงไฟรอบๆเห็นปะ ที่มันหมุนมันจะเปลี่ยนไปนิดนึง เนี่ยเห็นปะ เป็นรูปสัญลักษณ์ไฟมากขึ้นนะครับ นี่แหละคือความพิเศษของพวก bio นะครับ ซึ่งตัวละครบางตัวในตอนนี้นะครับ ก็มี bio พวกนั้นเข้ามา
何者だ。
นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะมาพาไปดูชิรานุยนะครับ
私の道を塞ぐ。
歌と踊りの後に、
ที่ผมเพิ่งจะปลดไป นี่เลยนะครับ
あなたの心には
ไปดูกันนะครับ
何が残った？
สวย มันเพิ่มความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
歌と踊りの後に、
เอฟเฟกต์ของตัวละครให้ดูสวยขึ้นนะครับ อย่างน้อง
あなたの心には。
น่าเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนไฟทองทอง เนี่ยตอนใช้ skill พวกเนี้ย เนี่ยเห็นปะเป็นสีทอง แต่ปกติมันจะเป็นสีน่าจะเป็นสีแดงนะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเห็นปะ พอใช้ skill ปุ๊บอะก็จะมีไฟมีอะไรรอบๆนะครับ ดูสวยขึ้น มันเป็น bio ที่เพิ่มความสามารถเพิ่มความสวยงามของตัวละครแล้วกันนะครับ พูดอย่างนี้ สำหรับใครที่อวยตัวละครไหนชอบตัวละครไหนเนี่ย ก็อย่าลืมมาจัด bio กันด้วยนะครับ
我が力を貸してやろう。
เพื่อทำให้ตัวอวยของเราเนี่ย มันสวยมากขึ้นแล้วกันนะครับ อันนี้ดูไม่ได้ใช่ไหมไปดูอันนี้กันของพี่เลน ซึ่งพี่เลนเนี่ย
何か困ったことでも。
คือมันก็ไม่ใช่มีทุกตัวนะ ที่จะแบบมี skill พวกเนี้ย
いでよ、
เนี่ยพี่เลน
その力を我に。恐れることはない。
ก็คือมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ของการใช้ skill ให้มันดูสวยงามขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
その力を我に。いでよ、その力を我に。
ประมาณนี้นะฮะ ก็ไปลองดูความแตกต่างเอานะครับ มันพิเศษกว่าตรงไหนตรงที่ว่าคนอื่นใช้มันจะเป็นแบบธรรมดา แต่พอเราใช้ปุ๊บมันจะดูเท่กว่าคนอื่น <laughs> นะฮะ ประมาณนี้ตัวละคร มีตัวไหนอีกบ้างฮิกังนะฮะ
あなたが見ている世界、
น้องฮิกังเนี่ยลองสังเกตตรงที่ตรงรูปภาพ
現実かしら。
ข้างๆน้องนะครับ รูปภาพที่อยู่รอบๆน้อง ถ้าเกิดผมกดเอาออกปุ๊บ มันจะเป็นเห็นปะ
あなたが見ている世界、
เป็นเหมือนยันสีส้มๆนะครับแต่พอใส่ปุ๊บ
現実かしら。
ก็จะเป็นเห็นปะยันสีดำๆแดงๆเนี่ย
あなたが見ている世界、現実かしら。
มันก็จะสวยขึ้นนะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์อะไร ผมไม่แน่ใจนะเนี่ย ผีเสื้อนี้น่าจะเป็นที่ skin นะครับ น่าต้องถอด skin ก่อนแล้วค่อยใส่ แล้วผมลองทดสอบดู
あなたが私の花泥になる
ปึ๊บ ใส่เป็นร่างธรรมดานะครับ
踊り現実か。あなたが見ている世界、
อ๋อนี่ไงเป็นผีเสื้อนะครับ น่ารัก
現実かしら。
เอ้ย น่ารัก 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 ได้ อันนี้ได้อยู่ ถ้าเกิดถอดอะ ปึ๊บ
あなたが見ている世界は
เอ้ย อันนี้ทำไม
現実かしら。
อ๋อเป็นร่าง
あなたが見ている世界は
SP นี่เองนะครับ
現実かしら。
เฮ้ย สวยมากสวยมาก สวยมากชอบชอบ
あなたが見ている世界は
ลองเปรียบเทียบกับอันนี้กัน
現実かしら。あなたが見ている世界は
ผมว่าผมชอบแบบ
現実かしら。私の花泥になるおつもり。
อันนี้มากกว่า ใช้เนี้ยแหละทุกคน
現実かしら。
<laughs> คนพบใหม่นะ
巫女たちの歌声が聞こえる。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ bio เนี่ย จะมีบางตัวละครแต่ว่าบางตัวละครก็จะไม่มีนะครับ อย่างน้องหมาดูนะ เนี่ยตัวละครน้องหมามี skill นี้เข้ามา
僕と遊びたいんですか？
ซึ่งมันต่างจากอันเก่านิดนึงนะครับ ตอนที่ใช้ skill อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ skill นะครับ
生命様は琥珀を裏切ったりしません。
ลองดูนะ
琥珀がいる限り大丈夫です。
เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือตอนใส่เอฟเฟกต์นะครับ มีหมาวิ่งรอบๆด้วยนะครับ อันนี้คือตอนไม่ใส่
みんなを傷つけないでください。
เอาอันนี้ตอนใส่เหรอ อันนี้ไม่ใส่
琥珀がいる限り大丈夫です。
อันนี้คือตอนไม่ใส่นะครับ
みんなを傷つけないでください。
ดูนะ เนี่ยเห็นปะมันจะมียันมีอะไรอย่างงี้รอบๆ แต่พอใส่ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้
琥珀がいる限り大丈夫です。
มีหมาวิ่งนะครับ แล้วก็นี่เป็นไง อลังการขึ้นปะนะครับ ดูพิเศษขึ้นมาทันที ดูเท่ขึ้นมาทันทีนะครับ มันก็เป็นหนึ่งในความสวยงามของเกมนี้แล้วกันเนาะของตัวละครนะครับ นอกจากจะมี skin มีอะไรแล้วเนี่ย ก็เป็นนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เสริมตัวละครแล้วทำให้ตัวอวยเราเนี่ย มันน่าอวยน่าอะไรมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่อง bio เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็วิธีปลดก็ไม่ยากนะครับ เราจะต้องมีไอเทมไอพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไอพวกดารุมะทองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันน่าจะมีขายหรือเปล่า เป็นลักษณะไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในร้านนี้ปกติแล้วกัน จริง ๆ มันสามารถหาได้จากที่อื่นด้วย นอกจากในร้านค้า นอกจากเติมนะครับ มีหลายวิธีมากนะครับ ผมเนี่ยแทบไม่ได้เติมเกี่ยวกับพวกนี้เลย กิจกรรมเนี่ยดารุมะทองนะครับ อย่างอันเนี้ย เป็นต้นนะครับ เนี่ยพวกยันพวกเนี้ย เนี่ย อันนี้คือของทั้งหมดเลยที่ใช้อัพนะครับ มันจะมีปุ่มอัพอยู่ตรง bio นะครับ ถ้าเกิดใครมีความสามารถแบบนั้นนะมันจะมีปุ่มอัพนะครับ เราก็ใช้พวกนี้แหละนะครับ ในการไปอัพมัน ของผมเนี่ยปลดทุกตัวแล้ว ก็เลยแบบไม่สามารถจะโชว์ให้ดูได้นะครับ มันก็จะเป็นขึ้นแบบ skill ที่ปลดล็อกแล้ว นะครับ มันก็เลยขึ้นโชว์ไม่ได้เนาะ ก็เลยมาเปิดในนี้ให้ดู ก็ประมาณอันเมื่อกี้แหละที่เราต้องสะสม นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะมีขายตามพวก ร้านค้าแมวนะครับ ร้านค้าแมวที่อยู่ตรงมุมซ้ายล่างเนี่ย ซึ่งมันจะมาวันพุธกับวันเสาร์ ตอนเที่ยงนะครับ ก็ลองมาดูกัน มันจะมีขายอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็เวลาเพื่อนส่งอะไรมาให้ดูก็ซื้อๆเก็บเอาไว้นิดนึงนะครับ ประมาณ 60,000 ทองเองมั้งไม่แพงมากนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่จะปลดประวัติเนาะ ถ้ามีก็ลองปลดดูสวยงามมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ